สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวญ้อพอกะเทินเด้อจ้า วันนี้พากันมาร่องลูกกบลูกเขียดนะจ้า นี่สาวญ้อพาพี่น้องมาร่องลูกกบลูกเขียดเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ พามาชมภาพบรรยากาศท้องทุ่งนา เห็นบ่พี่น้อง ข้าวเขียวแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนี้ ทางโพนแดง ทางโพนแดงนี่ เพิ่นอันหว่านข้าวมาแล้วพี่น้อง เพิ่นแล้วมาแล้ว
มียาฆ่าหญ้าบ่เนาะ
ไม่รู้ อันนี้เหลือแต่หม่องนี้พี่น้องเอ้ยนี่ สาวญ้ออันได้ยินข่าวว่าอันเพิ่นได้ลูกกบ มาไกลเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ วันนี้เรากลับบ้านเกิดนะจ๊ะ มาหาร้องลูกกบพี่น้อง เอา เราเห็นเฮา เราคือไปเต็กอันนะยายนะ <laughs> สรุปได้หรือบ่ได้นะ เอา เฮามาเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าเฮาสิได้พอหมกพอแกงอยู่บ่มื้อนี้ ป้าเพิ่นลงเอาจนสิเป็นขี้เป็ดแล้วเนาะ เจ้าพอได้หมกอยู่ เอาลงเจ๊เดือน น้องเดือนลงเลยจ้า ไป
กางอาวุธก่อนไหม
กางอาวุธก่อน เพิ่นกางอาวุธก่อน อ่ะ บ้านสาวญ้อเด้อนี่ ใส่แบบนี้เด้อจ้ะนี่ ลองลูกเขียด ลูกฮวก
เอาของเรามาแล้วก็จุ่ม
เอาลงละแม่คุณ
มาฮอดขั้นหันขั้นนี่
คันละได้ ยังบ่ได้ลงน้ำสันคันเหรอนี่
เป็นแบบ
เอาเธอ เธอบ่มีหม่องไว้โทรศัพท์ติ เดี๋ยวมาไว้กับคุณนายเดือนนะ
เป็นคันข้าง
ลืมว่าถุงบ่อันนั้น ลืมว่ากระเป๋าตื้น
นานๆ เราจะได้มาเจอกันที เจอกันทีนึงเราก็เหนื่อยเลยนะเจ๊
หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
มื้อนี้เจ๊พามาเลยนี่ มื้อนี้เจ๊พามา
เมื่อยนำแบกน้ำนี่ล่ะ
วันนี้เราลงทุนไปคนละ 50 บาทแล้ว
นี่เขาว่าค่อยเมื่อยนำแบก
ถุงเท้า ตั้งไว้นี่แหละน้ำก็ได้ พี่น้องสิได้กินอยู่บ่เนาะนี่ ลองรอยเพิ่นแก่ไปก่อนแล้วนี่ ลองไปก่อนแล้วนี่ ยายเนี่ยเราขึ้นแล้วนะพ่อ
น้ำลายนะมันสิบ่ได้เด้อ
เนาะ
ต้องไปลอง
เราขึ้นไปแล้วได้ให้ผู้ขึ้นไปผู้ละ แล้วพอกินนะ พี่น้องเบิ่งโน้นเถอะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนี่
ขมุมดำ
อันนี้ภู อันอย่างนะ วัดอย่างนะเหรอ เออ วัดถ้ำผาแด่นพี่น้องนี่ภูนี่ เห็นไหมคะนี่ เห็นไหม
ยังมาสิกลางนี่
อะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเจ๊ก่อนเบิ่งเจ๊ร้องก่อน
มันไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่
ไม่มีจักตัวเลยเหรอ
ใช่
เราจะได้กินไหมอ่ะลงไปเบิ่งให้ผู้ให้ผู้ให้ผู้
ลงไปเบิ่งน้ำลาวเข้าไป
ไป เราคือไปเต็กทยายนะฮะ
เออ
มันบ่ได้เนาะเราก็ไปเต็กไปเต็กล่ะ
แม่น
พี่น้องบ่มีเลยเขาเอาหมดแล้ว
อันนั้นที่ไปเปล่ามาได้ใช่ไหมพี่น้อง
บุป่าบุดงจง
คุ้มค่าน้ำมันกับค่าถุงเท้าอยู่บ่เนาะ นั่น
ไม่มีเลยเหรอ
อุ้ยฉันได้ตัวหนึ่ง
เพิ่นได้ตั้งวันหนึ่งตัว
จนพุ่งตีนละเฮ้ย
พูดแล้ว
กับอีเนว
เพิ่นลงไปผู้แรกเฮ้ย ลงไปเลาะมองกลางมันผู้
ไม่น้ำลึกไม่มีนะ
ไหน
นี่
เอาขาเปลี่ยนก็มีขาเปลี่ยน
ไหน ได้ตั้งหนึ่งตัวนี่
กับอีเนวนี่ดีนี่
พี่น้องนี่อีเนียว แมงหน้างำ
เขาเอิ้นแมงนางงำบ่นี่
เจ้าว่า เขาห้องแมงหน้างำบ้านเฮาห้องเนวเนว
เอาเหรอ
จ้ะ มันก็หลาย ภาษาเฮ้ยแล้วแต่ผู้สีห้องนะ เจ้าพอได้มกอยู่เฮ้ย เฮาก็มาตามหลังเขาเฮ้ย
แม่น
ก็กลางไปไหนเนาะ
เอา
เดี๋ยวพี่กลางเองก็ได้เธอลงเลย เธอลงร้องเลย เบิ่งพี่กลุ่ม <laughs> คือทั้งเขาอันนั้นทักคักแท้นะ <laughs> เป็นได เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่2-3 นิ้ว
อ่ะพอเก็บไป เก็บเล็กผสมน้อยไป เดี๋ยวอ้อยกลางเองก็ได้เธอลงแก่เลย
ยักษ์กว่าซีโตในตาเมื่อ
อ้าวพอได้สำนี้
ได้แค่นั้นมันบ่
มาไกลให้มันเสร็จก็ได้
ได้แค่นั้นใช่ไหม
มันสิว่ามันสิเป็นอยู่เนี่ยไหม
เป็น <laughs> ท้ากลางสะดุ้งฮันเดเจ๊อันพ่อได้เก็บอยู่บ่
เอ้า มันก็เป็นแบบนี้
มันเป็น เธอเอาข้าวสุดนะ
โอ้มันตัวนี้มันตันใหญ่ได้
มันสิบ่ฮักก่อนสิเฮาสิได้ร้องบ่เฮ้ย
เด้อ
<laughs> เอาตีนยันออกหนึ่งนี่ โอ้ยแนวสิได้กินอยู่บ่แบบนี้ ท้ากลางสะดุ้งท้ากลางสะดุ้ง
ใส่กระปุกกลางมาแต่บ้านหนองไผ่นั่นเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งซอยเพิ่นก่อนพี่น้อง เอาตีนเด้อออกคือนี่เอาตีนเด้อออก ฮะโอเค
ดีดแควเด้อ
ข้าวแน่ตัวนะ โอ้มันสิได้กินอยู่บ่บัดนี้
โอเค
คือกงกงแทะบัดนี้
เนาะ
ไม่เหลือนี่ฮะ เอาเงินเชื่อพร้อมได้โอ้แบบนี้บอกพี่น้องเจ้าพี่น้องก็บ่เคยเห็นนี่เงินหมานเพิ่นพี่น้องนี่เพิ่น นี่ อันพี่สั่งเกาะเขาห้องหยัง อันแก้เคล็ดอันพี่สั่งเพิ่นห้องไหนฮะ นำโชคเพิ่นเนาะนี่เพิ่นผูกเงินใส่นำเด้อพี่น้องเด้อนี่ หันตัวนั้นเด้ เฮ้ยมีอยู่2 บาทเอาเนี่ย
บ่
<laughs> ผูกใส่คือลาวนี่ เจ๊เดือน
มีเดือน 2 เดือน
ของ มี2 เดือนด้วยนะ อันนั้น
มี2 เดือน
อันนั้นเดือนที่ 1อันนี้เดือนที่2วันนี้เรามี2 เดือนนะจ๊ะ นี่
เดือนหงาย
ใครเดือนหงาย
ตัวนั้นคือเป็นเดือนหงาย
ตัวนั้นเดือนหงายบ่ตัวนี้ ตัวนั้นเดือนคว่ำบ่ <laughs> สาวญ้อลองเลยพี่น้อง นี่ สาวญ้อพามาลองลูกกบลูกเขียดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เป็นไงเห็นไหม ไหน มีแต่ลูกกระปูน้อยนะ ไหนดูซิ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำไมที่ตมเห็นไหมคะ
เขาเอาหมดแล้วเนาะเธอ ดูซิมีนั่นไงมีดุดตัวหนึ่ง เก็บ มันอึด
เก็บเล็กผสมน้อย
นี่เข็ดใส่เข็ดน้อยเข็ดใส่นะมีเอาติ
เนี่ยมันอึดเอาเมื่อถละ
มันอึดเอาหมดโลด
เลอะบีได้มันสิอด เหมือนผู้ชายนะอย่าไปเลือก เลือกบ่ได้ได้อยู่ไหมคะ
ติ
มันสิบ่มีกิน
นะเข้าใจเปรียบเทียบ เราต้องแบบอันนั้นไปก่อนมา
แพงนะเนี่ยมันอึดมัน
เอาไว้สักก่อนเนาะ
เอาไว้สักก่อน
เอาไว้สักก่อน <laughs> เจ๊เขาสอนนะพี่น้อง <laughs> เจ๊สอนน้องในการมากเลยนะ เก็บไว้ในสต็อกซะก่อน
แม่นอลีน้อยกระแถเนียวอย่างน้อยนะมัน
เนาะ
คือแมงมี่นี่เนียวพักดี
จนนี้สิได้ใช้กล้องขยาย
แม่นผู้ซูมผู้
เอาซูมพี่น้องซูม <laughs> ซูมให้ตัวใหญ่เข้าไว้ เดือนนี้เรามาไกลนะเราต้อง เธอต้องห้าวเอาเลยนะเดือนนะ
มีกำลังใจ
เอาให้มันพอกินได้เฮ้ย เพื่อเอ้ยเนี่ยนะ นั่นทั้งเทิงนี่เดี๋ยวบ่มีบ่เฮ้ย อันป้านั่นเราก็ย่างไปเต็ก โอ้เราก็ย่างไปเต็กนะ มันบ่มีเนาะ ทั้งเล่อบัดนี้เฮาสิเมื่อทั้งเล่อ เฮาสิเมื่อแก้ทั้งเล่อบัดนี้
เมยน้ำเนวเด้ ลองขึ้นมึงเนี่ย
ถ้ามันเกิดมาเห็นอย่างน้อย
มันยังบ่ย้ายเฮาหามาเอามันซะก่อน
ทางหน้าเพิ่นเด้อสะ ไม่มีเมืองร้องบ่ทางหน้าเพิ่น
โอ้ยเขาเฮ็ดบ่ละอีล่า
โอ้เขาบ้านเข้าหมดละ
ใช่หวานหมดแล้วไม่มีที่ลงเลย
ตอนนี้
ตัวนี้แห้งบ่มี
เฮาก็ได้ให้เฮาก็ได้มาแล้วก็ได้ปะได้เมื่อ
ก็ได้มาจะได้รู้
ได้มาแล้วก็ได้เมื่อ
เขาอยากรับตายา
ไหนของพี่เดือนดูสิ อันเดือนเดือนอ้าวเดือนคือได้ปากคาลอกคอกแคกแล้วพู
เยอะ เอามาสู่อ่าน
เอาไม่คู่อันได้งานนี่ ป้าเจ๊ผัดผู้เจ๊ได้ตั้งหลายแล้วได้เฮ้ยอันดี
อืม
มีแต่เลนมัน
มีแต่เลน
พวกมีมันเอาไป
ซอยย้อกับยังเลาะหิมพังซื้อๆพี่น้อง
เออมันง้างคือมันกับมือ
แม่ไม้ทา
มันนี้เฮามาย่างออกกำลังกาย
แม่ไม้ทาแก
ท้าแก่กันแนวสิได้กินขนาดเลย หาอยู่หากินอืดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ฮะ ไม่เอาเหรอ ดวงเดือนคือห้าวแท้เนาะดวงเดือน เป็นไง
ฉันมากินบ้งกระดีดจะบ้งกระดีดนะ
มีบ่
บ้งกระดีดโตซองโตเนี่ย
ซักบ่เนี่ย
แม้น
ฮะ เอ้ยอย่าไปลงเล็กสะหาผู้
อันนี้ว่าสิโตนลง
<laughs>
ฮะ
เราว่ามันซัก
ไม่มีเหรอ
บ่ได้เป็นนะ มันไม่ได้ตื่นเนาะ
ว่าแต่บุสู้เลยเนาะบ่คือปีนั้นเฮามาเนาะลูกกบ บ่มี เอาถือว่าเราพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศทุ่งนาเขียวๆ <sighs> พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องกลับบ้านเกิดมื้อนี้ค่ะ
ก็อยู่ยังซักได้
ใส่ ฮะเอ้ยเอ้ยกะ
ไปไหลลูกสะเด้อเบะเอ้ย
โอ้มัน
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะโหเจเดือนสู้ขนาดเลยเจเดือนเดือนนี้เด้ซะ
มีแต่แม่งอันที่เกาะเขาเอิ้นแม่งหยัง
แม่ข้าวสาร
มันมือเถอะนะ
เมื่อยแล้วนะยางหลังที่ไทย สรุปว่าพวกเราจะเอายังไงดี กลับเหรอ
จะอยู่กับอยู่
จะอยู่ก็อยู่ เดือนยอมแพ้แล้วพวก เดือนนั้นยอมแพ้ละ
เฮายังได้ลูกกบเฮ้อนี้อยู่เลยเฮ้ย
เอาลงนะแม่เฮ้ยเออแม่นความ เอออันนี้
ย่างผ่านบ่
อันก็กล้องเอานี่
หึ
มั่มเอาอันนี้นี่มั่มเอาเฮ้อนี่
โอ้ยมั่มเนอะเลย
เอาได้อยู่ได้กับปูน้องกับปูน้อยนี่ ตัวนี้เด้ง่าย
บอกว่ามันเลิกมัน
น้ำลายบ่ลงน้ำลาย
เมื่อยมันเมื่อย
มา
เออ
เฮ้ยลูกตก
เห็นบ่ฮะ
เอาเพิ่นได้ลูกขบแล้วพี่น้อง ได้หนึ่งตัวเหรอ
หางมเอา
<laughs> ให้นี่เหรอเนี่ย
บ่ต้องใส่ขี้มัน
มันอึด
น้อย
โอ้ มีบาทนี่ เป็นนั่นเลยเฮ้ยไอ้มองที่เขาไม่ได้ร้องเข้าไปฮะยังไม่ได้เป็นขี้เป็ดหาเข้าไป
ลองตามหลังแล้วเอา
เข้าไปทางใดก็รู้สึกว่าบ่หมานเลยไปหาเฮ็ดก็บ่ได้ฮะนี่
ได้บาทละโต
เออเอาดีกว่าบ่ได้
เอามาอันนี้ลูกปลาดุกไปเลี้ยง
เอาเลยเอาเลยเอามือแกงใส่น้ำเดียวนั่นล่ะมันอึด เป็นไง
ได้
ได้พอได้เก็บอยู่นะ
ว่าโกหก
ได้ยัง อ๋อโทรศัพท์ก็บ่เป็นพี่น้องโทรศัพท์ก็ ข้อมูลเต็มข้อมูลเต็มอยู่จะเป็นพี่สังนี่ อ่ะ
ลบ
เราเข้าไปลบแล้วต้องไปลบในถังขยะด้วยใช่ไหม
ลบเจ้าบันทึกน่ะล่ะ
เออ
เก่านะ มันก็สิซอยได้อยู่
ซอยได้อยู่ ต้องไปลบออกมาเลยคลิปต่างๆ นี่
โอ้ยอ้วนจัง
บ้านเราต้องลงไปดูแล้วล่ะทุกคน พี่น้องลงมาเบื้องน้ำเดียว นี่เพื่อสิได้ตัวนี้เอาเหือกเอาเหือยพวก
อืม
เหือขาวไข่ขาวอย่างตายแตกออกพวกเขียดทราย
อืม กระปูน้อยมันกระเหนียว
อ๋อแนวนี้ก็เจ๊สิเอาที่แนวนี้ก็
ไม่เอา
โอเคจ้า พี่เรียกว่าเจ๊ห้าวแล้ว สาวญ้อยันบ่ได้กินอยู่ไหมเนี่ย 2 เดือนเขาประชันกัน ทุกคน
เอาจะบอกกับปูน้อย
เอาเลยเอามือแกงใส่น้ำเดียว ถือว่าพาอันพี่น้องมา เที่ยวชมภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้บ่มาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ได้ไปได้มา อ่ะ เบิ่งสาวญ้อแกะลงเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ มือเดียวได้นี่ ข้าวหอมนี้ก่อนเอ้ย ไป <laughs> โทรศัพท์ตกน้ำจะเบิ่งเอาแล้วเนาะ
ซื้อไหม
นี่ มีแต่พี่สั่งพี่น้อง ไม่มีอะไรเลย นี่ ไม่มีอะไรเลย เก็บไว้ก่อนเจ๊เพิ่นบอกว่าเก็บไว้ก่อน จับหน้าเจ๊ก่อน หาผู้ชายอึดซำนี้บ่เจ๊ ฮะ ฮะ มาใส่มีแต่กระปูน้อยพี่น้อง
มันบ่ได้อึดอะมันบ่ไปกิน
อันนี้ เออ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยทุลักทุเล โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มื้อนี้ฮะ บ่ได้พอกินซ้ำผลประกอบการวันนี้เรา ล้มเหลวพี่น้อง อ่ะข้าวเขางามงามพี่น้องเนาะผู้เขาเฮ็ดนาวาน ฮะ จักถามเจ๊เพิ่นสิพาเมื่อล่ะบ่บัดนี้ ฮะ <laughs> โพดว่าโลเนาะคุณนาย <laughs> สะดุ้งสองอันสามอัน <laughs> ร้องลูกกบฮอแต่บ่ได้ฮอแต่บ่ได้พอกิน <laughs> ไหนเรามาสรุปผลประกอบการเราซิวันนี้ เราเจ๊งหรือเรากำไรหรือเราขาดทุน
โอ้ยมันกาเก็บจน เด็กของเราหาได้หลายอยู่หู
นี่แสดงของเพิ่น ค่ะ ใครอยู่ปากดิปากเดียว พออ้ออยู่เฮ้ยใช่พระอีเลิศหลายๆ
เดี๋ยวเอาของข่อยเนี่ย
เอาเพิ่นนะ
ให้หน้ารถ
โห
โอ้ยมาตั้งไกลเสาเฮ้ยเลย
บ่ อ่ะเอาอ่ะ
เอาเมื่อเฮือนแล้วจากอันนั้นเดียว
เออมือเฮือจังแบ่งเดี๋ยว
บ่จกเอา จกเอาเลย มันจะไปก่อน พยานได้คนบอกกล้าหอบนะ
เอานี่ เอาเพิ่นอันนั้นเดียวเลยได้บัดนี้รวมสินค้ากันนะพี่น้องพู ตกแล้วกระปูนี่ห้องห้าวนี้ก็เทเอาเลย มาเปิดมาแกะเอานี่แอลนี่ โอ้เขาอันนั้นเนอะแหละพี่น้องนี่ เขาอันนั้นไทยหว่านข้าวหมดแล้วพู
ลงไปได้ล่ะแต่วิทย์เขาแก่อยู่หน้าร้านนี้เลย
มันลงมาได้ละ โอ้ฮันดี เก่งแท้เฮ้ย
โอ้ยคุณ
เก่งแท้ได้จ้ะ
บอกเก่งเดี๋ยวได้จะดุงสามขั้นคุณ
เอาไปนี่
แหงสามมันได้จากโต ในสิเดในสิเด
เอานี่แกะออกนี่ดึงออก
เออ
อีกต้องนึงอีกต้องนึง
ในสิเด ในสิเดอะ
เอาเรารวมผลประกอบการกันนะคะวันนี้
เสียงยัง
หมอลำ
มันก็อ้อปันเดี๋ยวพูดเราโทษ
เสื้อผ้าอีเลิศได้หลายโอ้ย
คือพักเลย
สาวย้อคืออาปากกว้างแท้บัดนี้
โอ้ยความแม่มึงหล่นเลย
โห มาเมื่อละหอยเหยก็มากระปูก็มาบัดนี้ <laughs> พี่น้อง ไปจ้าวันนี้เรากลับกันแล้ว
เออ
สรุปว่าไม่หมานจ้ะพี่น้องวันนี้หากินประมาณ ไปจ้าไปจ้ากลับบ้านนะจ้า
มันทีนง่ายเด้อ
วันศิลได้ไหมพี่น้องพอดีอันสลึงพาเดียวหากินวันศิลมันนี่สมพ่อมาจากประมาณเนาะ จ้า พบกันคลิปหน้านะจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวย้อนหน่อยด้วยจ้า แล้วเจอกันใหม่จ้า เอา bye bye FC หน่อย bye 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 สวัสดีค่ะ